มันมีอะไรไหม
เจริญพรญาติโยม พ่อพุทธธรรมแท้จะได้แสดงธรรม วันนี้ก็เป็นการที่สองที่เราจะสนทนาธรรมกันเรื่องอริยสัจอริยสัจอริยสัจสี่นะ ตุมเหปีภิกเวนจิรัสเสวะยัตสายะกุลปุตตา สัมมะเทวะอาคารสมาอนาคาริยัง ปัปพะตันติสถานุตรังทิเทวะธัมเมสยังอภิญญาสัจฉิกตวาอุปสัมปชะวิหาริสถะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอก็จะกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วโดยชอบ ได้ต่อการไม่นานในที่ที่ธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่เป็นแน่นอน คือพระพุทธองค์ตรัสถึงอริยสัจสี่ไว้ตามบาลีเมื่อกี้ปัญญาอันยิ่งนะที่จะเข้าไปถึง ความที่จะพ้นทุกข์หรือไม่ทุกข์ คือพรหมจรรย์อยู่จบแล้วเนี่ยต้องปัญญายิ่งเพราะนั้นเราจะใช้ปัญญาขันธ์ที่มีอยู่เนี่ยของขันธ์ห้าไม่ได้ปัญญาขันธ์มาใช้จิตสามัญสำนึกซึ่งมีอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะนั้นปัญญายิ่งคือสติสติที่ไปถึงญาณพอญาณแล้วก็จะไปถึงสัมปชัญญะ นั่นแหละเรียกสุญญตาก็ได้สุญญตาคือว่างแล้วว่างจากการปรุงแต่งความคิดอันนั้น วันนี้เราจะสนทนาทำเรื่องอริยสัจสี่นะเริ่มต้นที่หลวงตาแหวง ใน องค์คุณอริยสัจสี่ ในความเห็นของหลวงตา ความเห็นหลวงตานะ ลองลองให้สัทยะออกมาหน่อยนึงว่าเป็นเป็นยังไง ไม่มีผิดมีถูกคือความเห็นของ ของท่านเอง นะคือนี่เราจะ
คำว่าอริยสัจสี่
คุยกัน ได้กันเมื่อพระสงฆ์มาร่วมกัน
มันมีที่เหตุมันก็มีที่ผลอืม
อืม
มนุษย์เราเกิดมา กว่าจะได้มาเป็นพระสงฆ์
อืม
อืม
ตีความหมายขึ้นหัวข้อก่อนอริยสัจสี่มันหมายถึงอะไรมั่ง
อืม
อืม
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะไล่ไปที่นี่เอาเอาหัวข้อให้แล้ว
อืม อืม
ทุกข์มันเป็นไง
เขาว่าความ
อืม
ความชอบ
อืม
ปัญญามันเกิด
อืม
อืม
ทุกข์
ปฏิบัติชอบอืม
คนเรา คนเรามันมี
มนุษย์เรานี่เกิดมา
อืม
มันมีอยู่ สามสาเหตุ
อืม
เหมือนกับแสงเทียน
อืม
มนุษย์เรา มันก็เหมือนกับแสงเทียน มันดับที่เหตุ
ครับ
มันก็จุดได้ที่เหตุ
อืม
มันสว่างได้อยู่ที่เหตุ
ครับ
อืม เหตุ เพราะมันก็ต้องเกิดผล
ครับ
ทั้งเหตุทั้งผล ถึงเอามารวมกัน มันจึงเป็นเป็นมูลเหตุ
ครับ
ของทุกอย่างมันเกิดได้ที่ ต้นเหตุ
อืม
กลางเหตุ และก็ปลายเหตุที่เธอมันดับ คือปลายเหตุ
ครับ
เกิดมาทุกคนมีแต่ทุกข์ ไม่มีคำว่าสุขดอก
ครับ
สุขมันก็มีแต่มันอยู่มันมีน้อยคืออยู่ที่ใจ
ครับ
ใจมันมีสุขถึงจะทุกข์มันก็สุขได้
ครับ
เพราะว่าใจมันชอบ อืม คนอื่นว่าทุกข์ แต่ใจมันว่าชอบ มันก็มีสุข
ครับ ครับ
เออ มันเลยหายทุกข์ไปนิดนึง
มันสุขมันไม่มีเขาเรียกว่าทุกข์มันน้อยลง
อืม อืม
อืม
ณตอนนั้นเราดับทุกข์ไปได้ส่วนหนึ่ง
มันเบา
มันก็เหมือนเราเป็นสุข แต่นี่การที่จะเป็นสุขนี่เนาะผมขออนุญาตเปรียบเทียบสองอย่าง
ครับ
สุขคือปิติมันก็จะเกิดปิติ
ครับ
ความเกิดปิติมันก็จะเกิดความอิ่มอิ่มเอิบใจนะ สามารถที่จะไม่กินเขาได้
ครับ
ไม่ฉันเขาได้แต่ว่าร่างกายก็อิ่ม เต็มอิ่มไปด้วยปิติ
ครับ
แต่ว่าทุกข์ นี่ถ้าเราไม่กินอะไรเลย ร่างกายก็จะทรุดโทรมลง
ครับ
ก็จะเปรียบเทียบของฝั่งระหว่างสุขกับทุกข์ ปิติ ความสุขนี่ถ้าเราอยู่ในอาการของกำลังของมันปิตินี่ ใครตั้งอยู่ได้นานก็อิ่ม เราจะไม่ต้องกินอาหารข้างนอกเข้าไปก็ได้
ครับ
แต่ว่าเปรียบเทียบคนเราเมื่อจิตมันตกเนี่ย มันก็เป็นทุกข์มากเมื่อจิตตกไม่สามารถที่จะดึงสภาวะจิตของตัวเองขึ้นได้ มันจึงจึงเกิดอาการกระทบต่อร่างกายเมื่อไม่กินอะไรลงไปเลยก็ทำให้ร่างกายเราทรุดโทรม เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สามารถ ร่างกายก็การทำงานของร่างกายก็ บกพร่อง
ครับ
นี่มันมันมันหมายเหตุของปิติกับทุกข์กับสุขกับทุกข์
ครับ
ต้องเปรียบเทียบกันยกตัวอย่างให้ถูกเพราะฉะนั้นเราจึงมีกรรมวิธีที่จะดึงจิตของตน ไม่ให้มันตกทุกข์ได้มาก
ครับ
คือการดึงลมหายใจเขา
ครับ
ให้มากเขา
โดยการเจริญสติ
ครับเจริญสติดึงลมหายใจให้มากขึ้น
อะอานาปา อานาปา
ครับ เอาเอากำลังของ
ครับ
ธาตุไฟขึ้นไป
ครับ
เมื่อมันตั้งอยู่ได้เราก็ อ่าเมื่อมันมันมันมีกำลังมากพอแล้วเราก็ใช้กำลังของ ของกำลังอ่าอานาปานของเราเนี่ย
ครับ
กำกับมันทีนี้ดูแลมัน
ครับ
ให้มันตกมันก็จึงย้อนกลับเข้ามาเข้าสู่สภาวะของกรรมฐาน
ครับเอา ครับ
อานาปานสติ
ครับ อ่ะ ขอตัดมาที่หลวงพี่ปอดสักหน่อย
นะครับ
อ่ะ เอาตามที่ท่านถนัดนั่นแหละ
เนี่ยนะที่ที่ผมไล่ฟังเราก็ไล่ไปต่อเลย
อ่าไม่ อ่าคุย คุยกัน ที่เราคุยเนี่ย
อืม
คุย
สนทนาธรรมกัน
ทำความเข้าใจ
สนทนาธรรม
ทำความเข้าใจ
สนทนาธรรมมีอะไรกัน
อ่า อ่า
สัพเพเหระสนทนาธรรม
อ่า นี่คือหลวงพี่ปอดผู้รูปหล่อ
พูดธรรมดาธรรมดา
อ่าก็ท่านไม่คนขี้อาย
พูดแบบธรรมดา
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เป็นพระที่ขี้อายไม่ค่อยพูดนะ
เอาไปก่อน
เอา เอารูปท่านก็พอนะ
อ่า
อ่ะ
รูปท่านก็พอนี่
อ่ะ
โอ้
รูปคนรูปหล่อ
เอาแค่รอยยิ้มเนาะโยม
เอา
อ่า
เนาะ
รูป
รอแล้วยิ้มนะ
เอาแค่รอยยิ้ม
อาศัยรูปหล่อเนี่ย
อ่าอาศัยรูปรอได้เปรียบ
ได้เปรียบ
อืม
อ่า อ่า
ไม่เป็นไร
พูดน้อยต่อยมากนะ
เนาะ เพราะว่าหุ่นท่านแข็งแรงดี
อืม
หุ่นท่านมีปัญญาแต่ท่านไม่กล้า
อืม
มันก็ต่างกัน
แสดง อืม
อ่า
ส่วนหนึ่ง
อืม
อาจจะเข้าใจแต่อธิบายไม่ถูก
อืมใช่
อืม
รู้เฉพาะตนเขาเรียกรู้เฉพาะตน
ใช่
อืม
การรู้เฉพาะตน
มันอยู่ที่เหตุ
อืม
เอา
ของทุกอย่างมันอยู่ที่เหตุ
เอาเลยไล่ต่อแล้วพี่แบงค์นะอธิบายต่อไป ให้ญาติโยมพอจะเข้าใจ ทุกข์ อธิบายเรื่องทุกข์ให้ฟัง
คำว่าเกิดมาเป็นมนุษย์มันก็ต้องทุกข์เออ เมื่อทุกข์มันก็ต้องมีสุขมันปะปนกันไป
อืม อืม
มันมีเหมือนมนุษย์นั่นแหละ มันมีสูงต่ำดำขาวเออ บางคนเกิดมาก็เตี้ยสั้น
ใน
อืม
โลกมนุษย์เราเขาเขาส่งลง
อืม อืม
เราให้มาทำไมเอา ให้มารับทุกข์หรือให้มารับสุข
เรามันเป็น มันเป็นตัวละครบทหนึ่งของพระพรหมท่านส่งมาคือ
เออ
อืม
ว่ามนุษย์เรานี่มันเป็นตัวละครตัวละครอยู่ในผิวโลกกันนะ พระพรหมท่านชี้มาแล้วว่าเราจะแสดงบทไหนเออ ตอนนี้หมู่อาตมาก็แสดงบทเป็นพระ
อืม
เออเป็นสมมุติสงฆ์
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวผม
จิต จิตของแต่ละบุคคลน่ะ
ผมผมให้
มันจะถึงพระหรือยัง
ให้ผมให้คำนิยามตรงนี้เพียงแต่ว่า ใครจะมี สติสัมปชัญญะได้มากกว่ากัน
อืม
ก็ถอยจากการแสดงของเขาได้มากเท่านั้น
ครับ แสดงน้อยลง
แสดงได้น้อยลง
อืม
ที่นี่เราจะมาแสดงบทบาทไหน
อืม
ตอนนี้เมื่อมีสติแล้วเราก็จะกลับมาแสดงผู้ ผู้ที่จะ มองสัตว์โลกไปอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แต่ก่อนเราเคยแสดง
เมตตา
ตามเขา
ครับทีนี้
แสดงตามกรรมของเรา
นี่เราจะกรรมเราจะกลายมาเป็นผู้เมตตา
ครับ
มามองสัตว์โลก
ครับ
ในสายตาที่เมตตา
ครับที่นี่ที่นี่เราจะมีสัมปชัญญะคือตัวปัญญาได้มากแค่ไหนว่า
มีธรรม
เราจะมีความสามารถช่วยเขาได้มากแค่ไหน
ครับ
ได้มากหรือน้อยแค่ไหน
อันนี้พูดได้เนาะ
ครับ
เอาได้ครับทีนี้
นะ
อ้าว เอาได้แล้วมั้งทีนี้
ได้แล้วเออแล้ว
ต่อให้แล้วเอ้าต่อให้แล้วต่อยอดให้แล้ว
โอ้ทั้ง
ครับอริยสัจเนี่ยก็คือกฎของความเหตุผล
อาจารย์
นั่นในกฎของธรรมชาติที่มันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมีอยู่สี่กฎ กฎแรกเรียกว่ากฎอริยสัจกฎที่สองเรียกว่ากฎไตรลักษณ์ กฎที่สามเรียกว่าอิทัปปัจจยตากฎที่สี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ทีนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ด้วยกฎของอริยสัจคือกฎด้วยเหตุด้วยผล คือทุกสมุทัยนิโรธมรรคนี่คือเป็นชื่อ ชื่อของข้อหัวข้อธรรมที่เราจะเทศวันนี้ ทุกเนี่ยเป็นผลที่มาจากเหตุเหตุคือสมุทัย จะขอยกตัวอย่างในสมัยพุทธกาลพระเจ้าปเสนทิโกศล ขณะที่พระองค์ทรงเสด็จประพาสต้น อยู่ตาม ท้องถนนในเมืองของท่าน ขณะนั้นพระองค์ก็มองไปที่ช่องหน้าต่างของบ้านหลังหนึ่งเห็นนางหนึ่งสวยมาก ท่านก็รักอย่างแรงเลยคือมีความพอใจอย่างมาก เนี่ยความพอใจเนี่ยเป็นทุกข์แล้วความพอใจกับไม่พอใจเนี่ยเป็นทุกข์ พอใจเป็นทุกข์ยังไงพอใจมันน่าจะสุขนะแต่ทำไมถึงทุกข์ หลังจากที่พระองค์กลับมาถึงวังแล้วเนี่ย นอนไม่หลับทั้งคืนเลยเพราะคิดถึงนางโอ้นางสวยมากเนื้อนางคงจะหอมถ้าอยู่กับนางนางคงจะพูดไพเราะเราคงจะมีความสุขมากคิดอยู่อย่างนี้ตลอดจนสว่าง พอสว่างเสร็จแล้วถึงเวลาเสวยพระกาหาร ราชบุรุษก็ยกอาหารมาให้ ท่านก็ฉันไม่ได้เพราะว่ามันออก จากความคิดที่มันถูกตึงไว้นะไม่ได้นะความสุขอันนั้น ไม่มีแรงที่จะยกช้อนเลย
ปิติไหมตัวนี้เป็น
อ่านั่นแหละคือปิติ
น่ะ
นั่นแหละคือความทุกข์ เพราะความทุกข์เนี่ยคือเป็นผลที่มันเกิดมาจาก จิตมันไปยึดอยู่มันไปยึดอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งตอนนี้ไปยึดอยู่ที่นางสมุทัยนั่นคือตัวระเบิดเราเองมันระเบิดตุ้มขึ้นมาเนี่ยเนื้อกระจายเลยตุ้มเนื้อกระจายมันจะวนอยู่อย่างนี้ สมุทัยเนี่ยคือชาตินะชาติมันถึงชาติแล้วสมุทัยไม่ใช่ตัวที่คิดเล็กๆน้อยๆนะมันเป็นชาติแล้วพอชาติแล้วมันก็จะทุกข์ทันทีเลย ทุกข์เนี่ยเป็นตัวผลตัวเสวยมันเสวยสองอย่างคือพอใจและไม่พอใจที่เกิดเสวยอยู่เนี้ย นะเพราะฉะนั้นเราจะทำไงล่ะ ทุกข์เนี่ยต้องกำหนดรู้สมุทัยเนี่ยต้องละอ่ะละยังไงทีนี้พระองค์ก็ทรงตรัสไว้ในอ่า อ่าธรรมจักรนะทีนี้เราจะพูดอันนั้นมันยาวไปเราจะพูดเรื่องที่ ที่มันสั้นๆสมุทัยต้องละทุกข์กำหนดรู้นิโรธทำให้แจ้งมรรคต้องเจริญ ทีนี้ เราจะทำยังไงว่า เรา จะกำหนดดูทุกข์ยังไงทีนี้จะส่งเรื่องนี้ไปให้อาจารย์แขก
หัวข้อไงนะอาจารย์
ทุกข์ต้องกำหนดรู้เนี่ย ทุกข์ในอริยสัจ
ทุกข์ต้องกำหนดรู้
อืม
คือการจะขอพูดกลับไป คือการตั้งของสติ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ถึงสอนให้เรา มีกำ มีกำลังของสติอยู่ตลอดเวลาเพื่อ จะได้ดูกำกับดูตัวทุกข์ที่จะเข้ามาหาเรา
ครับ
ตลอดเวลา มัน ทุกข์เกิดจากไหน เกิดจากสองอย่างคือทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์กาย มันก็ยังแก้ กันด้วย แก้กันด้วย
เปลี่ยนอิริยาบถ
อิริยาบถ เช่นเปรียบการหิว
ครับ
ก็ต้องกิน เมื่อ เมื่ออ่าการเหม็นของร่างกายก็ต้องอาบน้ำขับถ่าย
ครับ
นะอันนี้คือทางร่างกายแต่ทางใจนี่มันอยู่กับความคิดและความ อ่าความคิดคือตัวสังขารเนาะอาจารย์เนาะสังขารคือเรื่องอนาคต
เป็นนามเป็นนามธรรม เป็นนามธรรม
ครับนามธรรมตัวนี้เป็นนามธรรม
อ่า ไม่มีตัว แต่มันมี
ครับนามธรรมก็เข้าอยู่ขันธ์ห้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าขันธ์ห้าของเราคือรูป
อืม ครับ
รูปคือกายกายมันมองเห็นมันเป็นของหยาบอยู่
อืม
แต่
เป็นวัตถุ
อรูปธรรมนั่นมันมองไม่เห็นละทีนี้
อ่านามธรรมมองไม่เห็น
มัน มองไม่เห็นมันก็เข้าสู่ของ
แต่มันมี
ภาวะใจทั้งนั้นทีนี้ใจมาจากไหนใจก็มาจากจิตเรา
ครับ ครับ
อาจารย์ว่าจิตกับใจมันมันแยกออกจากกันไหม สภาวะของมัน ตัวนี้
<coughs> ถ้าจิตเนี่ยมัน มันเกิดจากการผัสสะ
ครับ
ผัสสะทั้งหกทางเนี่ยเกิดจิต
ครับ
จิตขึ้นมาเรียกว่าขันธ์ห้า
ครับ
นะ แต่ถ้าใจเนี่ยก็คือ คือใจเดิมใจดั้งเดิมที่มันเกิดมาจากมหาภูตรูปที่ เมื่อมัน เกิดการผสมจากธาตุดินของพ่อกับของแม่น้ำโอวาท
ครับผมครับแต่
ก็จะเกิดเป็นดินน้ำไฟลมเรียกมหาภูตรูปนี่
ครับ แต่ในความเป็นจริงของโลกเราผมว่าที่ผมสภาวะที่มันคือใจคือหัวใจที่มันเต้นตูมตามอยู่ของเรานี่แหละ
ก็จะเกิดขึ้น อืม อืม ครับคือชีวิต
ครับนี่แหละคือตัวสร้างใจ
คือชีวิตนั่นเอง อ่า ครับ
แต่จิตนี่ผมผมจึงแยกออกจิตแล้วใจมันจึงแยกออกจากกัน
ผัสสะ อ่าใช่ ถูก ถูกต้องแยก
ครับ
เพราะจิตเนี่ยคือเกิดการผัสสะทั้งหกทางเรียกว่าขันธ์ห้า
ครับมาเป็นธาตุขันธ์
ก็จะเกิด ก็จะเกิดทั้งห้าขันธ์แหละทำงาน
ครับ
ทำงานทำให้กายเนี่ยมันอยู่ได้ เพราะ
ครับหล่อเลี้ยงต้อง
ตัวจิตเนี่ยคือตัวกระแส กระแสหรือสิ่งรู้ของจิต
ครับ
สิ่งรู้ของใจ อ่ะ แยก แยกออกว่าใจกับจิตต่างกันเป็นสิ่งรู้ของใจ
ครับครับ ใช่ ครับ
เมื่อมันออกไปรู้ใจก็จะรู้ตาม ถ้า ถ้ามันรู้ผิดใจก็จะรู้ผิด
ครับ
เพราะนั้นจึงต้องมาเจริญ อริยสัจ
ครับ
อริยสัจที่เรากำลังคุยกันเมื่อกี้
ครับ
อริยสัจสี่เนี่ย
ครับ
ทุกต้องกำหนดรู้ กำหนดรู้ยังไง ก็กำหนดที่สติ
ครับ
กำหนด กำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจ
ครับ
แล้วไอ้ที่มันคิดอยู่มันหลงเข้าไปในความคิดอันนั้น อย่างเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย เมื่อมันมีสติมันก็จะออกมาจากความคิดอันนั้น ก็จะมาหยิบช้อนหยิบถ้วยหยิบชามกินอาหารได้
ใช่ใช่
มันก็จะนอนหลับได้อันนี้คือทุกต้องกำหนดรู้อย่างนี้
ครับ ครับแต่ทีนี้ไอ้ร่างกายมันก็ต้องอาศัย
ไม่ อ่า
ธาตุขันธ์
อ่า
นะอันมี
อ่า
อ่า ตัวมีตัวธาตุวิญญาณเป็นตัวควบคุม อันนี้ก็แยกแยกจากจิตเรามาอีก
ครับ ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ระหว่างวิญญาณเพียงแต่ว่าคนเราไม่สามารถที่จะจับต้องตัวธาตุวิญญาณได้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นตัวรับรู้ความรู้สึก ของส่วนต่างๆของร่างกาย
ครับ
การจะเข้าถึงเข้าสู่จับรู้จักตัวตนของมันได้นี่ก็จะต้องนั่งไปถึงส่วนหนึ่งแหละอาจารย์เนาะ
ครับ
ตัวนี้
ต้องปฏิบัติ
ครับปฏิบัติคนไหนผ่อนคลายเป็นก็จะเข้าใจเขา
ครับเข้าถึงได้ไว
เข้าถึงได้ไวเพราะว่าต้องใช้ตัวสติสัมปชัญญะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ด้วยที่จะไปรับรู้เขา
ครับ
ไอ้ตัวธาตุวิญญาณ มีอะไรเสริมต่อ
อ่า
อ่าอ๋อยังไม่มีอะไร
หลวงพี่ปอด
อ่า
ยังไม่มีอะไรครับ ยังไม่มีอะไร
<clears throat>
ขออนุญาตผ่านเลย
คือทุกกำหนดรู้เนี่ยเราต้องกำหนดรู้ที่สตินะเราต้องเจริญสติกำหนดรู้อย่างนี้ไม่ใช่ไปกำหนดรู้ว่ามันปวดหนอปวดตรงขาตรงแข้งตรงท้องตรงหัวตรงอะไร
ครับมัน
อันนี้ไม่ใช่
ครับ
อันนี้มันเรื่องของหมอเอาไปให้หมออันเนี้ย
ครับ
คือเรากำหนดสติเนี่ยทุกคือจิตมันไปตึงมันไปบีบ
ครับ
มันมีสองอย่างไม่พอใจคือถูกบีบบีบจนร้องไห้โกรธจนร้องไห้
ใช่ใช่ไปเก่งแต่
ถ้า ถ้าตึงเนี่ยออกไม่ได้นะตึงบีบก็ออกไม่ได้
ครับใช่ ใช่
จนฆ่าตัวตายนู่นชาติชรามรณะเกิด
ใช่ ถูกครับผม
อ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะนั้นเราต้องกำหนดรู้สติเมื่อมีสติมันจะออกมาทันทีเหมือนผีเข้าคนเนี่ยต้องเอาไม้เรียวไปตีเพื่อให้มันเกิดสติให้มันรู้สึกตัวมา
ครับ อ่า อ่า
มันก็ออกมาจากไอ้ผีเข้า
อ่า
ถูกไหม
หมายถึงว่าให้
อ่า
ให้วิญญาณของเรา
อ่าให้รู้สึกตัว
ให้มีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นมาเอ่อกลับเข้ามา
ให้รู้สึกตัวขึ้นมา อ่า มีสติและสัมปชัญญะอยู่ที่ตัว
ครับ
นั่นแหละมันก็คลายทุกข์แล้วกำหนดรู้อย่างนี้
ครับ ครับ
อ่านี่เรียกว่ากำหนดรู้
ครับ
อ่าสมุทัยต้องละ คือเมื่อมันออกมามันก็ละได้เองออกมาจากความคิดอันนั้นมันก็ถูกละโดยปริยายสมุทัยสมุทัยนี่คือมันหลงเข้าไปคิด
อ่า ครับ
หลงเข้าไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องที่มันชอบนั่นแหละ
ครับ
ขันธ์ห้ามันชอบอะไรมันจะไปอยู่นั้น
ครับ
อ่า มันจะเข้าไปอยู่ที่มันชอบอย่างนะ ทีนี้ <coughs> มรรคต้องเจริญเจริญยังไงล่ะ ก็ที่เรามาเจริญสตินี่แหละคือมรรคนะในมรรคมีองค์แปดเนี่ยก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมา <coughs> วาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิ
สมาธิ
อ่าก็จะมีทั้งหมดอ่าแปดทางที่จะเดินส่วนมากเราก็จะมาเดินสัมมาสติและสัมมาสมาธิ
ครับ
พระพุทธองค์ทรงเจริญสตินะที่ได้บรรลุเข้าไปถึงอนุตตรโยคะเขโมเมื่อกี้นะ
ครับ
โดยใช้ความเพียรอย่างสูงกามังตะโจนะหารุจะอติจะอวสิสตุสรีเรอปสุสตุมังสะโลหิตัง คือใช้ความเพียรขนาดนี้ยอมตายยอมตายแม้ เลือดเนื้อในตัวเองจะหมดไปมีแต่กระดูกนะมีแต่เนื้อมีแต่เอ็นติดอยู่เนี่ยก็ยอม เนี่ยขนาดนี้เพราะนั้น <coughs> การจะเข้าถึงตรงนี้ได้เราต้องใช้ความเพียรขนาดนี้ เพียรยังไงล่ะเพียรดูลมอานาปานเนี่ยคือลมดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก จนเราเห็นลมเนี่ยเป็นเป็นเราเป็นกายอ่ะอย่างเงี้ยเราก็จะมีสติอยู่ตรงนั้นมันก็จะไม่มีเรื่องทุกข์เรื่องอะไรนั่นแหละคืออมตะ
ครับ
นั่นแหละคืออมตะนั่นคือธรรมอันเป็นนิรันดร์
ครับ
เราจะเข้าถึงจุดนี้แล้ว
ใช่
อ่ามันมีแค่นี้แต่ พวกเราจะเอามันมากๆจะเอามากๆตอนนี้มันน้อยไป <laughs> จะหามามากๆมันก็เลยไปไม่ถึงไปไม่ถึงที่จะไม่ทุกข์เนี่ยมันก็เลยมีแต่ความทุกข์
อืม อืม เกิดความอยากเกิดขึ้น
นะมันก็เลยเป็นเรื่องของขันธ์ห้าไป
อืม
มันเฮฮา
อืม
นะเอาหลวงพี่ปอดเอาหน่อย
ผ่านไหมครับ
อ้าวผ่านแล้วอ่าอาจารย์แขกต่อ
อ่า
อ่าอริยสัจต่อนี่แหละ
อาจารย์ขึ้นหัวข้อดู
อ่า
มันทีนี้ว่า มัน อธิบายเรื่องสติสัมปชัญญะนะแล้วก็ไอ้เกี่ยวกับธาตุขันธ์เนาะ
อยู่ในมรรคอยู่ในมรรคอยู่
อยู่มรรค
อ่ามรรคคือทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ครับ
แกนเดินติดคือมรรค
ในมรรคการเดินทาง
อืม
การเดินทางมันก็ต้องมีความมุมานะ
มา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 
ความ
เออมา
กาแฟเหรอ
ความ
เอาเอา อ่า
การอดทนอดกลั้น
ครับ
การต่อสู้
ครับ
ความไม่ท้อถอย
อืม
ของสภาวะจิต ตัวนี้ก็เป็นกำลังสำคัญเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
กำลังสำคัญ คือ ด้วยกิเลสเลยนะถ้าที่เราที่เราไปไม่ได้ก็ด้วยกิเลส
ครับ ครับ
นะ เดี๋ยวปวดแข้งปวดขา
ครับ
เดี๋ยว อ่า เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้บ้าง
ครับ
นะมันก็ด้วยด้วยสภาวะของไอ้ตัวนี้ต้องด้วยสภาวะกิเลสและกรรม
ครับ
กรรม ที่จะต่อต้านต่อต้านในการทำความดีของเราในการจะเข้าสู่สภาวะของของมรรค
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์มันต้องเกี่ยวเนื่องกันหมด
ครับ
จุดนี้
อืม
อาจารย์เห็นว่าเป็นยังไง
ถูก
มรรค
อืมเอาซอง
มัด อืม
เอาซองมาอาจารย์ว่า
กระซองอยู่นี่นี่ครับ
เออเอากาแฟ
กระซองอยู่นี่นะอยู่ในซองนี่ครับ แล้วก็เทเอาอะ
เอ้ามันมันเป็นซองกับมีหลายอยู่เด้
อ๋อนี่เราเอามาแล้วนะ
อืม
เออ
อ่ะทีนี้ก็
อ่าอาจารย์อธิบายต่อไป
อย่าให้คนอื่นก็เป็นทุกข์กันอะ
เออ เออเดี๋ยว
อธิบายญาติโยมเขาฟัง
เออ
คือพระพุทธองค์ก็ทรงเข้าไปเห็น ไอ้ความเป็นนิรันดร์เนี่ยคือ
เราตัวเองครับทำเอง
เมื่อเรา
เอากระเททิ้งก็ได้
หยุดความคิด นะหยุดความคิดลงได้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดกรรม เพราะความคิดหรือกิเลสเนี่ยกิเลสคือความคิด ความคิดที่เราไม่เห็นความคิดอันนี้เรียกว่าหลงหลงเข้าไปคิด
ง่วงนอน
ความคิดคนเรานั้นมีอยู่สาม
เหนียวแล้ว
สามแบบ หนึ่งความคิดโดยธรรมชาติเช่นเราหิวข้าวปวดหัวตัวร้อนเนี่ย เพราะว่ารูปขันธ์มันเป็นตัวไปผัสสะ ผัสสะโดยเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไว้ เจ็บปวดคันมึนชาเนี่ยมันก็จะเกิดคิดต่ออันนี้คือโดยธรรมชาติ ความคิดในสองคือคิดทำงานในการทำงานในการเป็นพระในการที่สวดมนต์สวดอะไรมากๆเนี่ยก็ต้องใช้ความคิด ความคิดโดยการทำงานเนี่ยมันมันสามารถหยุดได้และไปได้ต่อเราจะหยุดตอนไหนก็หยุดได้มันเลยไม่ทุกข์มันเลยไม่เป็นกรรม แต่ความคิดที่มันหลงเข้าไปคิดเนี่ยเรียกว่าอวิชชา มันหลงเข้าไปเนี่ยมันไม่รู้ตัวเลยมันไปคิดอะไรอยู่มันปรุงไปมากมายเลย อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยานังเบียนะปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสาระจนังสายนะปัจจยาปัสโส ภัสสะปัจจยาเวทนานังเวทนานะปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปทานังอุปทานะปัจจยาภโว เพราะว่าปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ มันเป็นอย่างนี้ปัจจุบันมันจะเคลื่อนไปจากจากที่มันไม่เห็นเนี่ยมันเข้าไปในความคิด ไม่ใช่อวิชชามันไม่รู้นะมันเข้าไปในความคิดโดยมันไม่รู้มันคิด มันก็ไปปรุงไว้มากมายปรุงของไว้มากมายเลยเนี่ยแต่ตัวไหนมีกำลังก็เกิดชาติชรามรณะก่อนไอ้ตัวนี้ก็รอพอพอถึงเวลาอันนี้ก็เกิดอันนี้ก็เกิดเกิดจนตลอดชีวิตมันเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นเราจะต้องเอาสติเนี่ยไปตัดไปตัดมันให้มันรู้สึกตัวแล้วมันจะออกมาจากความคิด อันนี้อภิวิชาเนี่ยมันก็จะเป็นปฏิบัติฝ่ายดับดับลงไปเนี่ยดับลงไปอวิชชายเตวะอเสสาวิราคานิโรธาสังขารานิโรโทเนี่ยเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั่นนั่นเทียว
แต่ว่าอาจารย์ผมขอขอขอไอ้นี่ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะ
อ่า
ว่าไอ้เราเกิดการปรุงแต่งของอวิชชาต่างๆนี่นะ ด้วยด้วยส่วนตัวไหนถ้าหนึ่งใช่ไหมครับ สมมติว่าเรามีศีลห้ากำกับอยู่ มันก็จะเกิดการเป็นอวิชชาของฝ่ายดี เป็นวิชา
ครับมัน
แต่ถ้าเราไม่มีศีล
ไม่เรียกอวิชชามันเป็นวิชา
ครับแต่ถ้าเราไม่มีศีลห้ากำกับคอยควบคุมหรือตกพร่อง
อืม
ตัวใดตัวหนึ่งไป
อืม
มันก็จะตกเข้าสู่อวิชชาได้มากกว่า
ถูก ถูกนั่นแหละคือมันลงเข้าไปคิดเลยเห็นสาวๆเดินมาเนี่ยสวยๆรูปร่างดีผ้ามาหลุดตรงหน้าเนี่ยปุ๊บ
ครับเริ่มปรุงแต่งทันที
มันเกิดอะไรล่ะ
ครับ
นั่นแหละคือมันเข้าไปคิดทันทีเลยนะอวิชชา
ครับ
โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยโอ้อยากได้จังอยากเข้าไปอยู่ใกล้จังอยากอยากเอาดูนี่
อ่า อ่าแล้วทีนี้อยากยกตัวอย่างสมมติว่าตัวนี้มันเขา
<laughs> อันนี้ เห็นไหมลูกพี่ปอด
อ่าสมมติว่ายกยกตัวอย่างอย่าง
เออเออ
ปรุงปรุง
สาวๆ
เออ
ปรุงแต่งขึ้นมาแล้วนะปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว
อ่าปั๊บ แล้วทีนี้ใช่ไหม
เออแต่งกันมาแล้ว
จากการที่
อย่างนี้พูดได้นะ
เออ
รู้วิธีแย่แล้ว รู้วิธีแย่แล้วรู้วิธีแย่แล้วเอาตรงแย่แบบนี้
จากการที่ร่างกายของเราใช่ไหมพอมันไปสร้างมโนภาพตัวนั้นขึ้นก็เกิดมาปฏิกิริยาตอบโต้กลับมากับร่างกายของเราขึ้นองคชาตก็เริ่ม
ครับ ครับ เออ อ่า
ที่จะเบ่งบานขึ้นเพราะว่าการปรุงแต่งทุกส่วน
ครับ เป็นสัญชาตญาณ
มันเกิดขึ้นแล้วสัญชาตญาณของสัตว์โลก
ของสัตว์อ่า
อันนี้ของของสัตว์ทุกส่วนเลย
อ่านี่ ไม่ใช่ไม่ใช่บาปนะมันเป็นสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณ
อ่าถ้าเราควบคุมได้มันก็จบ
อ่า
อ่านั่นเราต้องใช้สติ
ควบคุมแต่ว่าคือคือการระงับ
อ่า
ส่วนหนึ่งคืออะไร
อันนั้นเบื้องต้นคือใช้การสำรวม
ครับแต่นี้ผมผมขอว่าจะมาถ้าเราระงับได้ก็ด้วยตัวไหน
อ่า อืม
ก็ด้วยการกรรมฐานดีละอาจารย์
อ่ากรรมฐาน
เรา
ทั้งสมถะ
รู้จักคลายเส้นมัน
ทั้งสมถะและวิปัสสนา
ครับผมทีนี้ถ้าเรารู้จักคลายเส้นมันเนี่ยเส้นตัวไหนที่มันเกิด
อ่า อ่า อืม
มันเกิดตัวนี้มันเกิดออกมาเส้นนี้
อืม
เราก็จะสามารถที่จะเข้าไประงับ
อืม
จาก
อืม
จากการคลายตัวของมันได้
ครับ
ถ้าเราฝึกมากๆนะอาจารย์ฝึกเข้าไป
อ่า ครับ ครับก็นั่นแหละเราไม่เห็นความคิดมันก็จะคลายเลย
ครับ
คือโจรมันจะเข้าบ้านขโมยจะเข้าบ้านเราเราอยู่นั่งหน้าประตูมันเข้าไม่ได้เห็นเราผงาไปเลย
ครับ
ทีนี้เราไม่อยู่บ้านถึงมันเข้าไปเล่นบ้านของเสียหายหมดเลยนั่นแหละอวิชชา
ครับ
มันเข้าไปเอาของในบ้านเราหมดเลยเพราะเราไม่เฝ้าบ้านแต่เมื่อเราเฝ้าบ้านอยู่เรามีสติอยู่มันเข้าไม่ได้ เออเข้าไปลักของในบ้านไม่ได้
ครับ
อวิชชาก็ไม่เกิดนั่นแหละคืออวิชชาอวิชชาเนี่ยคือเราหลงเข้าไปในความคิดโดยเราไม่รู้ตัวเลยไม่ใช่ไม่รู้นะ มันหลงเข้าไปคิด
ทันทีสติตามไม่ทัน
อ่าอย่างสาวๆสวยๆอย่างเงี้ยมันคิดแน่นอนใช่ไหมเพราะมันเคยใช่ไหม
สัตว์โลกครับธรรมดาของสัตว์โลกอันนี้
ทีนี้มัน มันสัญชาตญาณของสัตว์
ของสัตว์มนุษย์อันนี้สัตว์มนุษย์
ทีนี้ ทีนี้เราจะมีเครื่องมือที่ไปยับยั้ง มันได้ไหม
มันจะแหวงในผมชาร์จโทรศัพท์
อันแรกคือการสำรวมใช้ศีล
ครับ
อันที่สองอันที่มันจะตัดเลยสติ
คือ ครับ
เอาแบงค์นี้
อันอันสุดท้ายเครื่องมือสุดท้ายคือสติ
ครับ
ถ้ามีสติของอริยะมันจะตัด
มีครับแต่ว่ามันน้อย
แต่ไม่มีก็ต้องใช้
ผมชาร์จไม่หน้าก่อน
ศีล ต้องใช้ศีลธรรมคุณธรรมและจริยธรรม
ครับ ครับ
คือการสำรวมนั่นเอง
ครับ
อ่าอันนี้ไปไปเอาก่อน
ทีนี้การ
ยั้งไปก่อน
การที่จะอยู่ในสำรวม
อืม
อาจารย์มันมันเป็นข้อกว้างไป เพียงแต่ว่าอาอาการในสำรวมในที่นี้คือเราต้องเข้า
ครับ คือการกำหนดนั่นแหละ
ขับกำหนดเข้าไประงับกายของเรา
คือคือการกำหนดอ่าน่ะคือการกำหนดรู้แหละสำรวมเนี่ย
คลายคลายตัวของมัน
อืมเป็นเป็นภาษา
การคลายตัวของมันครับคลายเส้นคลายเอ็น
ครับ อ่า
คลายกล้ามเนื้อของมันครับ
อืม ครับ
เนี่ย
อืม เมื่อกี้พอเราพูดถึงสาวๆสวยๆมาเดินมาผ้าหลุดตัวหน้าเนี่ย หลวงพี่ปอดเนี่ยพูดได้นะอาปากได้อ่าตอนนี้ขอขอพูดต่อที
ลองแย้มหัวจังหน่อยดิ
แล้วเราจะทำยังไงทีนี้เมื่อผ้ามันหลุดแล้ว
เอาแย้มหัวจังหน่อยสิ
อ่า
เอาให้ก็ปล่อย
เราเราจะระงับมันได้ไงเอา
อ่า
ก็ปล่อยมันหลุดไปตามธรรมชาติมันอยากหลุด
หลุดไป เราจะดูไหม
<laughs> ก็ก็ของโดก็ต้องดูไป
อ่าอ่า
ดูแล้วพิจารณา
สวยไหม
แต่พิจารณาพิจารณาว่าสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้
ได้ไหม
อ๋อ
เนาะ
อ่า
มันเป็นอย่างนี้เนาะ
อ่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติ
อ่า
มันเป็นมันเป็นธรรมชาติของ
ของโลกเขาใช่ไหม
อ๋อ
เขา
อ่า
อ๋อ
เออเมื่อมันหลุดแล้วก็ถ้าเราดึงขึ้นมันก็หลุดถ้ามันหลุดมันก็หลุดเรื่อยไปนั่นแหละ
อ่า อ่า
เพียงแต่ว่าเราจะไหลตามน้ำมันไปว่า
อ่า
ใช่
เรา
ทีเนี้ย
ใช่
เราจะไปยกยกปิดให้เขาไหม
อ่า
ไหนนะ
เราจะไปผ้านุ่งให้เขาไหม
มันก็ให้เขานุ่งเขาเรื่องของเขา
อ๋อ
เรื่องของเขา มันไม่อยากนุ่งก็ให้ปล่อยมันธรรมชาติมันไปอย่างนั้นของมัน
อ่า อ่าหลวงตาทำไง
อ่ะเอ้ย พระอาจารย์จะไม่ช่วยโยมเบื้องนี้จะไม่สร้างบุญสร้างกุศลนี่
เออเห็นไหม ต้องมีเมตตาใช่ไหม
มันต้องมีเมตตา
อัน
เออ
เลย
อันนี้อันนี้อันสิ่ง
เราเป็นพระ
เออ
ที่ช่วยก็ต้องได้สิ่งที่ไม่ได้ก็ต้องให้มันผ่านไป
เออ อืม ก็โยมน่ะเขาเสียหลักแล้วเราก็ต้องเข้าไปช่วยคือเมตตาธรรมสัตว์โลกต้องช่วย
เออ อืม
อาทีนี้ยกตัวอย่างเหมือนกับโยมตกน้ำ
สัตว์โลก อืม
โยมตกน้ำอยู่ และทีนี้เรามีมีเราเราเราอยู่ในผ้าเหลืองนี่
ช่วยได้อันนี้อันนี้ช่วยได้ ช่วยได้
เราจะทำยังไงกับโยม
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
หรือจะปล่อยให้โยมตายอยู่งั้นไหม
อันนี้อันนี้ช่วยได้อาจารย์อันนี้ช่วยได้
อืม
ครับอันนี้ช่วยได้
แล้วอันนี้อันนี้มันต้องใช้สติและสัมปชัญญะควบคู่กันไปนั่นแหละ
อันนี้อันนี้เราใช้ได้ช่วยได้แต่เรื่องผ้าของเขาหลุดมันหลุดของเขา เรามันแล้วแต่เขาจะช่วยยังไงเราจะ
อันนี้คือการยกตัวอย่างก่อนเนอะอาจารย์เนาะ
อ่า
หมายถึงว่าเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจ
ก็เรียกเกิดเป็นหัวข้อไง
อ้าวก็ขอขอตัด
อ่า
ตรงนี้เนาะเพราะว่าจะขอเอวัง
เอาเอง
สรุปซะ
<coughs> เอ่อ สัตว์ทั้งหลายเรา ผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วหน้าที่แห่งนั้น จึงได้นำมาบอกมาสอนพวกเธอทั้งหลายถ้าแม้พวกเธอทั้งหลายนำไปประพฤติปฏิบัติตามก็จะได้เห็นได้รู้ได้ดู ได้เป็นได้มีอย่างเราตถาคตนี้นี่คืออริยสัจก็ขอเอวัง